สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำนายความฝัน ฝันเห็นภัยพิบัตินั่นเอง จะมีความหมายว่ายังไง ไปติดตามรับฟังรับชมกันได้เลย ช่วงนี้ระวังคุณจะเหนื่อยหน่อย ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการทำงานความเครียดสะสม มาดูในเรื่องของความรักบ้าง ความรัก คบใครก็จะเจอแต่คนที่หวังปอกลอกคุณ เข้ามากอบโกยหวังผลประโยชน์ ส่วนในคนที่มีแฟนอยู่แล้วหมายถึง ให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัว แต่ไม่ใช่เรื่องของมือที่สาม ส่วนใครที่ตกงานอยู่ก็โอกาสที่จะได้งานใหม่ก็ยังไม่มีเข้ามานะ ส่วนใครที่มีงานประจำอยู่แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่าจะเหนื่อยเป็นพิเศษ เพื่อนร่วมงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็เจ้านายก็จะบ่นหน่อยช่วงนี้ แล้วยังจะได้รับมอบหมายงานที่ไม่ถนัดด้วย ส่วนใครที่ค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัว ช่วงนี้ให้อดทนไปก่อน อย่าเพิ่งลงทุนเพิ่ม ใครที่อยากจะขยับขยายกิจการอะไรก็ต้องอดทนไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่นัก เพราะว่าช่วงนี้โอกาสที่จะขาดทุนนั้นมีสูงมาก ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็จะมีการเจ็บป่วยกระทันหัน หรือว่าจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ แล้วก็อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้เพื่อนหรือให้คนที่รู้จักนะ เพราะมันจะมีผลกระทบเดือดร้อนเราตามหลัง ส่วนในเรื่องของการเงินก็ระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยนะ อย่าใช้เงินเกินตัว อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือย ส่วนในเรื่องของเลขเด็ดเลขมงคล ฝันเห็นภัยพิบัตินั้น 710 596 124 หากใครถูกหวยด้วยเบอร์ก็อย่าลืมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญทำทานกันด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย